สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้มาอยู่กับช่องอะไร เออโนเราไม่ได้มาลงคลิปนานแล้วตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Mobile Legends นะคะ ไม่บอกชื่อช่องหรอกไปอ่านเอาเอง <laughs> แต่ว่าเรามาอยู่ใน rank Master เพราะว่าเราโดน re-rank มาเล่นเลยค่ะ ไม่แคร์ ไม่สนคำคนไม่แคร์คำใครนะคะ <laughs> เราไม่ได้ลงคลิปนานมากประมาณ1 เดือนได้ละมั้ง แต่อันนั้นไม่ใช่ประเด็นค่ะ ประเด็นก็คือเรามาเล่นตัวใหม่กัน โอ้ย คือแบบ ulti เหมือนอิลูเมียในเกม RoV แล้วทุกคนคือ แบบ
Crowned by heaven's mandate,
มันทั่ว map ไงมันเป็นเหมือนกันเลย
my legacy shall endure.
แต่ ไม่รู้ว่าความแรงเท่ากันหรือเปล่านะ คือแบบ โอ้สวยมากมันจึ้งมันปึ้งมันจึ้งอ่ะ โอ้โห โหลดเข้ามาในเกมแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นตัวละครใหม่กัน แต่ว่าทุกคนคะมันดู lag ๆยังไม่รู้อ่ะ แต่ฉันก็พอเล่นได้นะ ไม่รู้ทุกคนดู lag หรือเปล่านะ โอ เค
This world alone befits my ambition.
คือแบบท่าเดิน คือสับมากเหมือนอิลูเมียเป๊ะๆคือเหมือนนางจะเป็นฟีนิกซ์ก็วะไหนลองดู นี่นี่คือตัวฝั่งตรงข้ามอ่ะเขาเป็นหงส์ปะแต่ไม่แคร์ค่ะ มาค่ะ มาเจอกันหน่อย โอ้ย คือนางเคลียร์คีไวอยู่นะ มั้ง มาจ้า มาจ้า โอ้ย นี่ ไปไกลๆไปไกลๆอุ้ยอุ้ยเราได้ เราได้ เราได้ เออโลด
A most auspicious gift.
first blood เป็นสีเลือดจุดแรก เออ อันนี้เป็นเกม Mobile Legends นะทุกคน เราไม่ได้เล่น
My strategy spans centuries
HOK นะ เออ เนาะ
for those I silently guard.
โลดอะมี ท่า warp ว่ะอ่ะโลด บินเอออ่ะเลิศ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 
The throne beckons its rightful master.
ทุกคนอยากเห็นป้าว่า ulti มันเป็นยังไง โอเคเนาะ เราจะกดให้ดู 3 2 1 เริ่ม เนี่ยมันเป็นทั่วแบบเหมือนอิลูเมียเลยแกโลด เราจะมาดักกันนี่ไลลาเหรอไลลาเหรอไลลาเหรอเลิศเหรอ โอ้ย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  คือตอนนี้ฉันไม่ได้ถาวรนะ แต่ฉันจะเก็บเงินอีกนิดๆหน่อยๆก็ได้ มา โอ้ยอย่ามาตามฉันออกไป เอา โอ้ย มาเติมเลนแล้วเพื่อน รอนานหรือเปล่า นี่นี่ ผ่าเลยเออโลด เอาอีกไหมไลลา เอาอีกไหมไลลาเพ้อโอ้โลดโลดจริงๆเลยว่ะ อ้าวเลนกลางเดี๋ยวไปเลนกลางก่อน วายนางลอยได้อ่ะเลิศชีเลิศวิ
Understood.
ตัวแม่อยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ จึ้งจับใจอยู่นะ เอาดีๆ โอ๊ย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 สะบอสะบอสะบอ โอ๊ยโอ๊ย นี่เอาไปกินอัลโลดปิดฉากไปเลยค่ะ มาเดี๋ยวเราว่าไปเติมเลือดดีกว่า เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะคะทุกคนก็คือแบตเราจะหมดมาเรามาอธิบายก่อนนะคะ คือแบตเราเหลือ 20อะมันจะแหลกมากเราต้องไปชาร์จแบตไงทุกคน แต่ว่าเรามาอัดคลิปอะทุกคนแล้วมันแบบคือไม่ดูอะไรเลยอะทุกคนเราคิดว่าแบตตัวเองอะเหลือเยอะอยู่นะ แกคือต่อจากนี้นะทุกคนเราจะรีบทำเกมให้ไวที่สุด โอเคนะ Let's go ไปดูกันเลย ได้ไหมเพื่อนได้ไหมเอาปะเอาปะเอารถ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 เอาว้ายว้ายไม่ได้ไม่ได้หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนไม่หนีแล้วจ้าเออเลิศอุ้ยไปเหลือ18ไปเหลือ17โอ้ยโอ้ยทุกคนดูแบบนี้แบตมันไม่ได้เสื่อมนะแก คือมันแบบ ไปเหลือ20อะโอ้ยมันแหลกมันแหลกกันเอาเรื่องอยู่นะ ว้าย16แล้ว โอ้ยโอ้ยทำไมดีทำไมรถแสงรถแสงรถแสงใช่ไหมวะไม่รู้ไม่รู้พาเลยเออโอ้ยจบบ้านทุกคนจบบ้านจบบ้านเร็ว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 แบตจะหมดแล้วไม่ไหวแล้ว กลับบ้าน โอ้ยจบบ้านสิไม่ใช่กลับบ้านโอ้ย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 อัลลอดทุกคนอัลลอด ตีป้อมตีป้อมตีป้อมได้ไหมได้ไหมได้ไหมเพื่อนเพื่อนได้ไหมโอ้ยไรล่ะแกอย่ามาขัดขวางสิโอ้ย โอ้ย พวกแกรู้ไหมว่าแบตฉันเหลือ12แล้วนะเร็วๆดิเร็วๆทุกคนเร็วๆทุกคนตีป้อมจะขอฆ่าก่อนฉันต้องการคริวน่ะฉันหิวโอเคเฮ้ย วาย เก็บสี่เอาโลดตัวแม่ตัวแม่แต่แบตไม่แม่นะ โอ้ย เราเสียงดังไปปะวะ ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอก ไม่ดังไปหรอกเนาะ โอ้ยไม่ได้นะเราจะมาดับกลางเกมแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ฉันไม่ยอม โอ้ยไปแล้ว10ไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้วโอ้ย โอ้ยว่าจะมารีวิวสุดท้ายได้อะไรคะ โอ้ย เพื่อนตีป้อมอ้าว เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันได้ปะวะอุ้ยไม่ได้ไม่ได้เพื่อนถอยถอยเพื่อนเพื่อนถอยโอ้ยเป็นแล้วเป็ดไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เพื่อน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  ตีป้อมเลยป้าเพื่อนเพื่อนเพื่อนแบตเราจะหมดแล้วเราไม่ไหวแล้วเพื่อนเพื่อนโอ้ รอดโอ้เป็นแล้ว7โอ้ เลิศมาก สุดท้ายก็สามารถชนะได้ แบตเหลือ6แล้วไม่ไหวแล้วโอ้ยขึ้นแรงสักทีแบตเหลือ5ก็จบลงไปแล้วนะคะทุกคน คือ มารีวิวใช่ไหม ตอบเลยว่าไม่ค่ะ
Mandate.
โอ้ย
Shall endure.
แต่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคนขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิปนะพบกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายอย่าลืมรักษาสุขภาพกันบ้างล่ะบ๊ายบายนะ see you again.